สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel ค่ะ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาดีหลายค่ะ พี่น้องฟ้าแหล่ปือเลยค่ะ อันนี้ฝนกำลังสิมาอีกแล้วพี่น้องตกเป็นรอบที่สี่ด้วยนะคะ หลังจากตกไปรอบที่สามแล้วอยู่บ้านตกแห้งเติบอยู่ค่ะ รอบหนึ่งกระตกแห้งรอบสองกระตกแห้งรอบสามกะ รอบรอบสามว่าสันพี่น้องรอบสาม <laughs> พอบ่ชัดค่ะ รอบสามกระตกแห้งค่ะ อันนี้รอบที่สี่กำลังสิแหล่มาอีกแล้วพี่น้องค่ะ ฝนตกได้ตกดีค่ะ ฝนตกทุกมือเลยค่ะบ้านสาวหม่อง
ฟ้าขาดรอบสามอีกแล้วพี่น้อง
บ้านพี่น้องเป็นจังไดแน่เนาะค่ะ คอมเมนต์มาบอกสาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้อง กะฝากเป็นกำลังใจนำแน่เด้อค่ะ ก่อนสิไปรับชมคลิปเนาะค่ะก็ฝาก ช่องสาวหม่อง Channel ไว้นำแน่เด้อค่ะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนำแน่เด้อค่ะ แล้วก็ฝากแฟนเพจ Facebook นำแน่เด้อค่ะ สาวหม่องไปเปิดเพจใหม่เนาะแฟนเพจสาวหม่อง Channel ค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกๆท่านนำแน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้อง ไปบัดนี้สิพาไปเบิ่งข้าวโพดค่ะ สิพอได้กินบ่เนาะข้าวโพดฝนตกดูจังสิน้ำท่วมค่ะ ย่างดินอื่นลมยุบยับยุบยับอยู่พี่น้อง ป่าข้าวโพดนี่ก็บ่แม่นเชิงป่าดอกค่ะปลูกสองแถวสามแถว เดี๋ยวสมองสิแกะเบิ่งก่อน เป็นแนวใดแน่เนาะนี่ค่ะ เป็นฟักเป็นเม็ดเป็นหมาก เป็นหมากอยู่ค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นเม็ดบ่ข้างใน เดี๋ยวเราสิมาแกะเบิ่ง อุ๊ยลมมา เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดพี่น้อง แดดแน่ฝนแน่โอ้ยข้าวโพดก็เป็น ว่าทันได้เป็นอันนั่นดอกค่ะว่าทันได้เป็น ฟักดอก กำลังเป็นอันนั้นอยู่ ข้าวโพดบ่ได้ใส่ยาใส่ปุ๋ยหยังดอกค่ะ ข้าวโพดปลูกแบบบานๆนะพี่น้อง หักออกให้พี่น้องเบิ่งก่อน ลมมาฝนตกแห้งกับข้าวโพดก็หักค่ะ ข้าวโพดหักไปต้นหนึ่ง วิถีชีวิตแบบบานๆนี่ ปลูกอยู่ปลูกกินแบบอีสานค่ะ บ้านเฮาก็ต้องปลูกหลากหลายอย่างสิละพี่น้องเพราะบ่ได้ซื้อเพิ่น ถ้าเฮาซื้อเพิ่นหลายเฮาก็ เปลืองประหยัดบ่ได้ประหยัดอิหยัง ปลูกข้าวโพดนิดๆหน่อยๆพอได้กิน พอได้ว่าได้กินข้าวโพดเนาะค่ะ ซื้อเพิ่นกะ แซ่บอยู่ดอกค่ะแต่ว่ากะหาเงินบ่ทันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยกล่องกระมัวก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ ข้าวโพดคอนสวีทข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานค่ะ เป็นข้าวโพด เม็ดซองเด้อค่ะพี่น้องสาวหม่องซื้อมาจากตลาด บ่แม่นว่าเม็ดอันนั้นนะคะเป็นเป็นซองค่ะซองละสิบบาท ฟ้ากะแหล่แห้งคักพี่น้องเบิ่ง แหล่คัก แหล่แน่ เดี๋ยวก็โตอีกค่ะตอนนี้ฝนก็ยังเป็นลิ้นๆฟอแสะทอแสะนิดหน่อยอยู่เด้อค่ะขนาดแดดออกนะพี่น้อง อืมข้าวโพด กล้วยปีนั้นบ่ทันได้พอหักปีดอก กล้วยกล้วยถ้าเป็นหวีสุดเครือแล้วเราต้องหักปีออกเด้อค่ะถ้าเราบ่หักปีออก อันบัดนี้เพิ่นก็สิ บ่ค่อยตรงปานใดนะพี่น้อง ถ้ามองเห็นแวบๆปีพูนต้องไปฟ้าวไปหักออกอยู่รอเตาเผาถ่าน โอ้ยยางลมตกขี้ตมค่ะ ยางโค้งมาพี่ละ พอหักยังนอ เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะ พอหักแล้วละพี่น้อง กล้วยเคี้ยนี่เป็นหลายหวีอยู่ตัวนี้ เป็นหลายหวีอยู่ค่ะ เป็นสิบกว่าหวีพลาจะหม่องถึงนับเบิ่งก่อนจักหวีเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอาเดี๋ยวนับไหมพี่น้องว่าถนัดถอยหลังก่อนค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหวี สิบหวีพอดีค่ะ นี่สิบหวีพอดี อุ้ยเดี๋ยวท่านได้สุดปันไหนดอกพี่น้องอาจจะเป็นสิบเอ็ดค่ะ นี่เดี๋ยวเพิ่นว่าท่านได้ตรง เดี๋ยวเอาไว้ก่อนค่ะ เป็นกล้วยไม้แล้วค่ะปลูกไว้ฟังสะ อันนี้แห้งบ่ตรงค่ะหน่วยบ่ทอกัน อันเป็นก้อนค่ะหน่วยบ่ตรงเลย อันนี้ตรงอยู่ค่ะจะได้กินอยู่ เครือเดียวกันบ่คือกัน หน่วยบ่งามก็มีมึงมึงพี่น้องโอ้ยหน่วยไหม หลังหวีก็หน่วยตรงหลังหวีก็หน่วย จังไดล่ะ หน่วยรีบๆนะคะเพิ่นบ่ตรงแหม ฝนตกมาบ่อยไหลกะชุซุ่มแฮงไหลบัดนี้ปลูกของอยู่ของกินมันกะ จั่งใดแล้วพี่น้องค่ะ เป็นแบบ คือจั่งจะตกละโลกไปจั่งซี้นะคะ พริกนี่ก็ เป็นแบบจั่งใดล่ะ บักม่วงอันนี้เป็นหน่วยอีกแล้วนี่ บักม่วงน้ำดอกไม้สีทองจักจะติดบ่ติดค่ะเพิ่นคือสิอยากเป็นหน่วยแฮงล่ะพี่น้องบ่ค่อยโป่งยอดค่ะตั้งแต่ซื้อมาได้ปีนึงแล้ว เป็นแต่ยอดดอกออกมาแล้วก็เป็นหน่วยออกมาแบบนี้เนี่ยค่ะ เพิ่นก็จะอยากเป็นหน่วยแฮงอีหลีล่ะสาวหม่องว่า ปล่อยให้เพิ่นเป็นก่อนค่ะได้กินออกนอกฤดูค่ะ วิถีบานๆแต่ว่าก็ เต็มไป ด้วยความอบอุ่นเนาะพี่น้อง มาหยังโมนหื คือว่าไปถ่ายอยู่กระทอมฝนลิ้นน้อยๆนี่ฝนลิ้นแดดออก ไป แต่ว่าบักม่วงอันนี้แตกยอดดีอยู่ค่ะ มะม่วงเขียวใหญ่นี่พันธุ์นี่ค่ะ จะสูงถ่วมหัวสาวหม่องแล้วล่ะ ลำต้นก็โอเคอยู่ค่ะ นี่ค่ะปลูกปล่อยทิ้งตามธรรมชาติเลยค่ะ ใส่ฝุ่นเทเดียวคือตอนปลูกฝุ่นขี้งัวเด้อพี่น้อง แค่นั้นละค่ะปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ สาวหม่องปล่อยไปเลยค่ะปลูกแบบธรรมชาติไปเลยไงย้ำใดก็ย้ำนั่นละค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเฮา อันนี้บักซีดา ก็ห่อไว้หลายอยู่ค่ะเดี๋ยวอันเพิ่นบ่ทันได้แก่ปานใด สีดาสาวหม่องตอนมาอีกจากอีกน้าหนึ่ง หน่วยใหญ่ก็มีอยู่ค่ะแต่ว่า บ่ทันได้ขาวให้เพิ่นขาวก่อน สาวหม่องห่อก่อนหน้านี้อีกเด้พี่น้องห่อตั้งแต่หน่วยน้อยๆกว่านี้ถ้าห่อตอนใหญ่แล้วเดี๋ยวมีแมงวันทองผลไม้มาเจาะไว้ ถ้าเจาะปุ๊บเฮาบ่ได้กินเลยค่ะเป็นหนอน หน่วยส่ำใดส่ำหนึ่งนี่เป็นหนอนดีดี เป็นหนอนอีหลีเด้อพี่น้องเป็นหนอนแบบหนอนเจาะเยอะๆอย่างนั้นนะเวลาเราเห็นแล้วเราบ่กล้ากินเลย สาวหม่องขี้เดียดตัว เห็นหนอนกับหมากไม้หมากหยังจั่งซี้นะคะ อุ้ยลมเย็นดีหลาย พู้นน่ะสะอ่อนพริกบ่ค่ะ พริกอันหน่วยส่ำนิ้วโป้ย หน่วยหน่วยใหญ่เด้อค่ะพริกน่ะ พริกเกือบจะทอนิ้วก้อยนิ้วก้อยสาวหม่องว่าแม่นน้อยเด้อนิ้วก้อยใหญ่เด้อค่ะ เพิ่งค่ะ นี่ นิ้วซีพุ่นนะค่ะ พี่ เกือบจะทอนิ้วซีค่ะพริก เป็นพริกหน่อยค่ะพันพริกหน่อยแต่บ่หน่อยแล้วค่ะพุ่นนะ พุ่นนะ หน่วยงามหน่วยตรงพุ่นนะหน่วยหน่วยสุกแห่งหน่วยใหญ่พุ่นนะพี่น้องมึง โอโลเลยค่ะเป็นพริกหน่อยค่ะพุ่นนะ ท่อนิ้วซีพุ่นนะ ท่อนี้เข้ากันกับนิ้วซีเลยค่ะ นี่ค่ะท่อกันเลย หน่วยอ้วนหน่วยใหญ่ เบิ่งในกล่องอาจสิบ่หน่วยปานใดแต่ว่าของจริงนี่หน่วยงามเป็นหน่วยดกแต่เสียอย่างเดียว เป็นหนอน ฝนมาตกใส่บ่อยบัดนี้เป็นหนอนล้นเบิด ล้นคักล้นแน่แล้วค่ะไตต้นน่ะล้นคักอีหลีเดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่ง ล้นหมูเปื่อยเน่าไปน้ำกะมีค่ะล้นหลาย มันเปื่อยไปน้ำค่ะแห้งไปน้ำเปื่อยไปน้ำ สิว่าจังใด ถึงหน่วยเขียวหน่วยหยังล้นเบิดค่ะหน่วยสีเขียวๆหน่วยหยังล้นแห้งไปสลายไปกับเพราะปานนั้นค่ะ เกษตรบานๆเนาะค่ะวิถีทงนาวิถีบานทง ก็อยากเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเพราะว่าถ้าหม่องกะมาให้มานะก็อยากให้พี่น้องได้เห็นน้ำกัน อยู่แบบพอเพียงอยู่แบบ พออยู่พอกินนะคะเฮาอยู่แบบบานๆใช้ชีวิตแบบบานๆจังซี่ล่ะค่ะหลายๆคนทุกท่านนี่โหยหาค่ะ โหยหาชีวิตแบบนี้ อืม บักสีดาเฮาก็ห่อไว้ ห่อไว้เฮาก็ได้กินถ้าเฮาบ่ห่อเฮาก็บ่ได้กิน พู้นน่ะ ห่อไว้ก็ น่ากินเด้ล่ะค่ะเดี๋ยวเพิ่นหน่วยใหญ่กว่านี้ก็สิขาวโสลัวไปจั่งซั้นแหละเอ้า ไปหมอบจ้องให้หยังนะโมน ฮะ จ้องหยังน่ะ เว้ย มีการจ้องเด้พี่น้องมึง วาย หืม จะกลับบ้านแล้วเฝ้ากระท่อมเด้อ ไปสิปิดคลิปแล้วบัดนี้ เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> หยอกหมาเล่นๆซื่อๆดอกค่ะก็ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์เนาะค่ะหอจวงท้ายคลิปแล้ว พูดนะ โอ้ยนกอันนั้นบินพี่น้องแนมบ่เห็นดอกค่ะ พูดนะแนมเห็นอยู่น้อยๆค่ะตัวใหญ่ๆเลยนะคะเรียกว่านกอีหยัง เหยี่ยวค่ะ นั่นล่ะคลิปนี้สาวหม่องก็ฝากไปน้ำเด้อค่ะก็อย่าลืมฝากไปติดตามแฟนเพจ Facebook ให้สาวหม่องน้ำในเด้อพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ก็ ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ